สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ sale Best นะฮะเดี๋ยววันนี้เบสพามาดู Pajero Sport GT Plus นะครับราคา 1,368,000 บาทนะครับถามว่าทำไมมันถึงแพงนะฮะเพราะว่าคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับบวกเพิ่ม 15,000 บาทนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับรถคันนี้นะฮะของคุณพี่เจริญนะครับและก็ครอบครัวนะครับว่าตกแต่งอะไรไปบ้างครับจากสีขาวปาเจโร่ปกตินะครับคันนี้นะครับได้ทำการตกแต่งจัดเต็มจัดหนักให้เลยนะฮะอย่างเช่นด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับใส่โลโก้ปาเจโร่สปอร์ตของแท้มาให้เลยนะครับแล้วก็มีการพ่นสีนะครับตรงนี้เป็นงานพ่นสีทั้งหมดนะครับในรถคันนี้นะฮะคันนี้เรามาดูกันว่าพี่เจริญพ่นสีอะไรบ้างอย่างเช่นอันแรกนะครับพ่นสีกระจังหน้าให้นะครับแล้วก็มามีการพ่นสีของคิ้วด้านหน้าให้นะครับส่วนด้านล่างนะครับจะเห็นว่ามีความแตกต่างไปนะฮะเพราะว่าอันนี้นะครับมีการติดตั้งชุดเป็นชุดสปอร์ตของ Rider M นะให้นะครับมีไฟ LED ให้หมดเลยนะครับคันนี้ด้านหน้าหรือทั้งคันเนี่ยก็ตกแต่งแบบจัดเต็มนะครับทั้งหมดเลยเรามาดูด้านข้างและด้านบนบ้างดีกว่าครับ ส่วนด้านข้างและด้านบนของคันนี้นะฮะด้านหลังคานะครับจนถึงเสา A นะฮะมีการพ่นสีให้นะครับแล้วก็มีพ่นราวหลังคาพ่นเสา A นะครับพ่นหูกระจกด้วยนะครับแล้วก็พ่นมือเปิดนะครับและด้านข้างยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะฮะล้อยังคงเป็นล้อ two-tone เหมือน Pajero Sport GT Plus GT Premium เหมือนเดิมนะครับแต่ที่ตกแต่งเพิ่มมามีคิ้วล้อแล้วก็กลับข้างรอๆแบบนี้เข้ามาเลยนะครับคันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มก็คือพ่นสี two-tone นะฮะแล้วก็เป็นการเลือกเป็นแคมเปญชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแบบนี้ให้นะฮะ เนี่ยฮะแล้วเรามาดูภายในอีกบ้างดีกว่าครับว่าภายในของรุ่น GT Plus นะครับมันมีอะไรพิเศษหรือใครไม่เคยเห็นเนี่ยอยากทราบว่า GT Plus มันเป็นเบาะผ้าหรือเปล่ามันเป็นหน้าจอประมาณไหนนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับ GT Plus นะครับยังคงเป็นเบาะหนังให้นะครับภายในเป็นหนังหมดนะครับแต่เป็นเบาะหนังสีดำ เบาะปรับไฟฟ้านะครับเฉพาะฝั่งคนขับนะครับฝั่งนี้ฝั่งเดียวฝั่งนู้นจะเป็นแมนนวลนะครับแล้วก็หน้าจอนะฮะเดี๋ยวเรามาซูมดูหน้าจอกันนะฮะหน้าจอจะเป็นเข็มไมล์ปกติแบบนี้นะครับจะไม่ได้เป็น3มิติเหมือนรุ่นพรีเมียมหรือรุ่น Elite นะฮะจะเป็นเข็มไมล์ปกติเลยแต่หน้าจอตรงฝั่งคนนั่งนะฮะยังมีให้นะครับแต่ว่าไม่มี navigator เท่านั้นเองนะครับแอร์เป็นระบบแอร์ auto ให้ด้วยเป็นระบบหมุนนะครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาให้นะฮะระบบ wireless charger มีให้นะครับในทุกรุ่นเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะฮะก็เอาง่ายๆ front ด้านหน้านะครับจะเหมือนตัวท็อปหมดเลยนะครับต่างกันแค่ระบบความปลอดภัยที่ไม่ได้มีใส่เข้ามากับหน้าจอของผู้ขับขี่เท่านั้นเองนะฮะอ่ะเรามาดูด้านต่อไปนะฮะลืมบอกไปคันนี้นะครับ ติดกันสาดข้างของแท้นะครับมือจับของแท้นะฮะใครว่า ทำไมของแท้มันได้น้อยจังนะฮะเพราะว่าคุณภาพมันสมราคานะฮะอันนี้ติดต่อให้ลูกค้าไม่รู้นะฮะเราก็ติดตั้งของแท้ให้นะครับเรามาดูด้านหลังกันดีกว่าครับด้านหลังคันนี้นะฮะตกแต่งประมาณไหน แทนนะฮะอันนี้เราอยู่ด้านหลังแล้วนะฮะด้านหลังพ่นสีสปอยเลอร์ครับจากสีดำนะครับแล้วก็ที่เป็นครีบฉลามด้านบนนะฮะก็พ่นเป็นสีดำเหมือนกันมือเปิดจากด้านหลังที่เป็นโครเมียมก็พ่นเป็นดำให้นะครับที่สำคัญนี่เราติด Pajero Sport Elite Edition นะฮะไม่พอมี 4 Wheel Drive ด้วยนะฮะคันนี้แต่ของเราคือรุ่น Plus นะครับเราสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ครับอันนี้ เพื่อเป็นแนวเก๋ๆไก๋ๆเลยครับ แล้วก็มาดู ชุดสปอร์ตนะฮะของ Rider M นะฮะชุดนี้นะครับเป็นไม่ใช่เป็นแบบท่อนะครับเป็นแบบชุด V อะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้แต่ถ้าใครชอบชุดแบบนี้ก็สามารถแคปรูปแล้วบอกกันได้นะครับว่าอยากตกแต่งชุดสเกิร์ตประมาณนี้นะครับก็สามารถจัดหนักจัดเต็มได้เหมือนกันหมดเลยนะครับก็คลิปนี้นะครับเราดูรีวิวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูบทสัมภาษณ์ดีกว่าครับว่าเหตุผลอะไรนะฮะที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อเป็นรุ่นนี้นะฮะแล้วก็ตกแต่งกันประมาณนี้นะฮะเราไปดูกันในคลิปดีกว่าครับสวัสดีครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้าของรถนะฮะคัน GT Plus คันสวยคันงามคันนี้นะครับวันนี้เราอยู่กับพี่เจริญนะฮะแล้วก็พี่หนิงแล้วก็น้องไปนะฮะเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของลูกค้าดีกว่าครับว่าเหตุผลอะไรในการตัดสินใจเลือกและยอมเดินทางไกลมาถึงสมุทรปราการเลยเพื่อที่มารับรถถึงที่นี่นะฮะอ่ะคำถามแรกขอเป็นของพี่เจริญก่อนนะฮะว่าเหตุผลไหนครับในการตัดสินใจเลือกเป็น Pajero Sport GT Plus คันนี้ครับพี่
ครับ ก็โดยรวมๆแล้วสวยถูกใจ แล้วก็ตอบโจทย์ในการใช้ในชีวิตประจำวันครับ
ฮะ
ก็เลยส่วนตัวก็พอใจแค่ตัว GT Plus
ฮะ
ครับ
มองแล้วว่าการใช้งานมันเหมาะกับเรานะฮะเงินที่จ่ายไปน่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาเราที่สุดแล้วใช่ไหมครับพี่
ครับผม
ใช่ฮะอ่ะคำถามต่อไปนะอันนี้ก็เป็นฝ่ายของคนตัดสินใจเลือกรุ่นนะฮะก็คือพี่เจริญและการตัดสินใจว่าเอ้ยทำไมฉันต้องเดินทางไกลมาจากปทุมธานีกันเลยใช่ไหมฮะเพื่อมาถึงสมุทรปราการนะครับอันนี้เดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่หนิงเนาะในการตอบคำถามนะครับพี่หนิงอ่ะ
คือติดตามในผลงานใน YouTube แต่งสวยถูกใจและอยากได้แบบนี้
ครับ ฮะ
ก็เลยต้องมาที่นี่มาหาเบส
อ๋อ ครับ
แล้วก็ดูในคลิป YouTube ที่แต่งให้ที่สุโขทัยสวยอยากได้แบบนั้นเลยถูกใจค่ะ
ครับ ฮะ
พอมาเจอของจริงถูกใจมากๆค่ะ
เยี่ยมมาก พี่หนิงเป็นคนสุโขทัยด้วยป่ะครับ
ค่ะใช่
เป็นคนสุโขทัยแล้วเจอคลิปคนสุโขทัย่
ค่ะ ใช
ก็เลยไอเด็กคนนี้แหละน่าจะตอบโจทย์ฉันใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ถือว่าโลกกลมมากเลยนะเจอคลิปคนสุโขทัย
ใช่ เพราะว่ากลัวไปที่อื่นแล้วแต่งไม่ถูกใจใช่
ถูกใจใช่ไหมครับที่
ไม่มั่นใจไง อันนี้เราเห็นแล้วเรามั่นใจใช่
อ่ะ ฮะอ๋อ
ก็เลยเลือกที่นี่ค่ะ
ที่นี่เลยใช่ไหมครับโอ้ยขอบคุณพี่หนิงพี่เจริญมากส่วนคำถามสุดท้ายครับ
ค่ะ
คนนี้เลยฮะน้องไปครับน้องไปครับน้องไปชอบตรงไหนที่สุดของรถคันนี้ครับ
ชอบจอกลาง
ชอบจอกลางใช่ไหมครับเพราะอะไรครับ
มันดูคนเดียวได้
ดูการ์ตูนได้ใช่ไหมครับดูพี่แป้งได้ใช่ไหมครับ
ใช่
นั่นแหละครับเห็นไหมครับก็คันนี้คันเดียวถูกใจทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูกทีเดียวจบเลยนะฮะก็คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับส่วนใครที่ตัดสินใจซื้อปาเจโร่อยู่ยังไม่รู้ว่าตัดสินใจเป็นรุ่นไหนก็เอาการใช้งานของตัวเองเป็นหลักนะครับว่ารุ่นไหนเหมาะกับเราเนาะทุกอย่างเบสทำคลิปไว้คร่าวๆไว้หมดแล้วนะฮะส่วนวันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะขอบคุณ พี่ๆทั้งสองคนมากนะครับ ที่วันนี้มารับรถกันนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ